สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven Two Channel เองนะผมและวันนี้นะฮะ Seven Two Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่องศึกตำนานสี่อัศวินหรือว่ากาลวิบัติสี่อัศวินเองเนี่ยผมกับมังงะตอนที่ สามสิบเจ็ด ท้าความถึงมังงะในตอนก่อนก่อนมังงะในตอนก่อนเนี่ยก็ได้พบว่าเพอร์ซิวัลเนี่ยปะทะกับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของราชาอาเธอร์นั่นก็คืออาร์ตเบดซึ่งอาร์ตเบดนะตอนนี้เนี่ยกำลังจ้องมองเพอร์ซิวัลในการต่อสู้อยู่เนื่องจากว่าเพอร์ซิวัลกำลังมีการต่อสู้อยู่กับสัตว์มายาของอาร์ตเบดนามนั้นคือเซอร์นันนอสและในการต่อสู้กันครั้งนี้ก็ได้พบว่าการโจมตีของเพอร์ซี่นั้นไม่อาจทำอะไรเซอร์นันนอสได้เลยและแล้วซินก็ได้ตื่นขึ้นจากการหลับใหลคำแนะนำของซินหลังจากการตื่นนอนนั่นก็คือนำพลังของนายกับดาบนะรวมกันซะและในตอนนี้เพอร์ซี่ก็สามารถฟันเข่าของเซอร์นันนอสได้ตัดมาที่มังงะในตอนล่าสุดนะตอนนี้สัตว์มายาอย่างเซอร์นอสเนี่ยถูกเพอร์ซี่ฟันไปแล้วที่เขาขวาจนเขาขวาเซอร์นอสขนาดใหญ่เนี่ยได้มีการร่วงมาอย่างแรงเซอร์นอสนะตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการร้องโอดครวญเอ็งเอ็งเอ็งตกลงมันเป็นควางหรือเป็นหมาวะผมละงงแล้วและเพอร์ซี่ก็ได้พูดออกมาว่าฉันทำได้แล้วแต่ว่าทำไมถึงได้กันล่ะและซิงก็ได้พูดออกมาว่าอาวุธของนายเนี่ยมีการ enchant ด้วยพลังเวทฉะนั้นแล้วว่าพลังในการโจมตีเนี่ยจึงรุนแรงกว่าการโจมตีด้วยพลังเวทและก็ยังรุนแรงกว่าการโจมตีดาบคิดเป็นการโจมตีที่แรงกว่าประมาณสองเท่าไม่สิสามเท่าเลยต่างหากพอดาบนั่นก็มีพลังแรงออร่าในการเปล่งออกมาและพลังเวทนั้นก็เรียกตัวมันเองว่าพลังแห่งการทำลายและในตอนนี้เซอร์นอสเนี่ยหลังจากที่มันได้มีการร้องเอ่งมาเนี่ยมันก็ได้มีการกะโจมตีเพอร์ซี่ต่อตัวของมันได้กระโจนไปหาเพอร์ซี่อย่างรวดเร็วและเสียงซินก็ได้พูดออกมาว่าอาวุธที่นายกำลังถืออยู่นะกักเก็บพลังการโจมตีถึงสิบเท่าเลยทีเดียวเมื่อซินพูดจบเพอร์ซิวัลก็ได้มีการฟันเข่าเซอร์นอสอีกข้างนะตอนนี้เซอร์นอสเนี่ยถึงก็ร้องเอ่งอีกแล้วเรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยเกมได้มีการพลิกแล้วนะฮะไปหาฝั่งของเพอร์ซี่ดอนนี่นะตอนนี้เนี่ยก็ได้ดีใจเยี่ยมเจ๋งเป้งส่วนนาซีในตอนนี้เนี่ยกำลังตื่นเต้นนะเนื่องจากว่าเขาได้มีเลือดไหลออกจากปากผมโคตรชอบโรคประจำตัวของนาซีเลยเวลาตื่นเต้นเนี่ยจะแบบกัดปากตัวเองอะจนมีเลือดไหลออกจากปากอะและนาซีจึงได้พูดออกมาว่าเขาฟันเข่าเซอร์นอสเหมือนกับชีสเลยฟันปุ๊บหลุดปั๊บอาร์เบดนะตอนนี้เนี่ยคือเริ่มตกใจแล้วเอ๊ะแล้วก็ได้ตัดมาที่เพอร์ซี่เพอร์ซี่ก็ได้พูดออกมาว่าพวกนายเห็นมันหน้าเปล่าอ่ะฉันน่ะสุดยอดไปเลยเห็นมากขณะที่เพอร์ซี่นั้นกำลังดีใจกับการได้เปรียบแต่แล้ววินาทีนั้นเสียงของแอนเน่ก็ได้พูดออกมาว่าเพอร์ซิวัลระวังมันยังไม่จบนะและแล้ววินาทีนั้นเซอร์นอสเนี่ยก็ได้งับเพอร์ซี่อย่างแรง เสียงอาร์ตเบดก็ได้พูดออกมาว่าทำได้ดีมากเคลลี่หาในเจ้าเด็กนั่นให้กลายเป็นหมูหยองซะเมื่อสิ้นคำพูดอาร์ตเบดในฐานะว่าที่หัวหน้ากลุ่มเนี่ยเธอก็ได้พูดมาเพอร์ซิวัลนะตอนนี้ทุกคนเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปหาเพอร์ซี่ที่ตอนนี้เพอร์ซี่เนี่ยกำลังถูกเจ้าเคลลี่หรือว่าเซอร์นอสกำลังงับอยู่เซอร์นอสนะตอนนี้ก็ได้มีการเคี้ยวอย่างแรงกรับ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 แต่แล้วเสียงของดอนนี่ก็ได้พูดออกมาว่าเฮ้นาซีช่วยเราทีสินาซีเนี่ยจึงได้ตั้งท่าในการโจมตีได้และแล้วนาซีก็ได้มีการใช้วิชาทะเลหมอกเบลลาดอนน่าส่วนในตอนนี้เพอร์ซิวัลเนี่ยมีพลังเขาในการห่อหุ้มร่างกายอยู่เพอร์ซิวัลในตอนนี้เนี่ยคือเหวอเลยเอ๋ฉันไม่ถูกง่ำได้ไงอ่ะก็อย่างว่านะฉันน่ะไม่ถูกกินง่ายๆหรอกและแล้ววิชาทะเลหมอกเบลลาดอนน่าก็ได้มีการใช้งานผลการทำงานของวิชานี้คือจะเกิดเป็นยาสลบบริเวณของหมอกนั้นและหลังจากนั้นเซอร์นอสเนี่ยก็ได้สลบลงไปต่อหน้าเพอร์ซิวัล เพอร์ซี่ในตอนนี้เนี่ยก็เลยรอดตาย และพลังเพอร์ซี่ที่ได้ช่วยเพอร์ซี่ไว้เนี่ยก็ได้สลายตัว นาซีเนี่ยจึงได้พูดออกมาว่าเพอร์ซิวัลนายโอเคหรือเปล่าเพอร์ซิวัลในตอนนี้เนี่ยคือปลอดภัยมาก ขอบใจมากนะนาซีฉันไม่เป็นไรเลย และแอนเน่เนี่ยก็ได้ดุ นายเนี่ยทำให้ฉันกังวลตลอดเลยนะเพอร์ซี่นะตอนนี้เนี่ยเสือกเกาหัวเขินซะงั้นพอโดนบ่น <laughs> ฉันจัดการเองนะนาซีเนี่ยจึงได้พยายามในการห้ามปราม คือว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาเถียงกันนะ และแล้วก็ถึงเวลาของไอ้หัวเกรียนดอนนี่ที่พูดออกมาว่า งั้นคราวนี้ก็มาจัดการกับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของราชาอาเธอร์ อาร์ตเบกกันดีกว่าตัดมาที่อาร์ตเบกในตอนนี้อาร์ตเบกเนี่ยกำลังวิ่งหนีอยู่ ดอนนี่ได้พูดออกมาเลยว่าไอ้ฮามันหนีไปแล้ว และเสียงอาร์ตเบกเนี่ยก็ได้พูดมาอะไรกันฟะ พวกมันใช้กลยุทธ์แบบไหนกัน เจออย่างนี้ก็ต้องล่าถอยแล้วไหมล่ะ ใครจะมาบวกต่อฟะ ดอนนี่เนี่ยจึงได้พูดออกมาว่า เออเหมือนว่าเขาจะหนีไปแล้ว เราจะเอาไงดีอะตามไปปะเพอร์ซี่เนี่ยก็ตอบกลับมาเลย ต้องตามอยู่แล้วสิ ในตอนนี้คริสตัลแห่งการผนึกอยู่กับเขานะ เราน่ะต้องนำกลับมาปลดปล่อยโดโชมอนเต้ เหมือนตอนนี้ดอนนี่เนี่ยจะโง่จริง เออว่ะลืม แอนเน่นะถอนหายใจเลยเฮ้ยไอ้เบื่อเอ้ย และเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้บินตามอาร์เบดเฮ้ยอาร์ตเบกออกมานะ แล้วก็ส่งคริสตัลมาให้ฉันซะ พอถ้าเกิดนายไม่ทำอย่างนั้นแล้วก็ฉันจะตามนาย ปลดปล่อยโดโชมอนเต้และทุกคนน่ะกลับเป็นปกติซะ เหมือนตอนนี้อาร์ตเบกเนี่ยกำลังซ่อนตัวอยู่ หลังจากนั้นไม่นานตัวของเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้กลับมา คือว่าฉันหาเขาไม่เจออะนาซีเนี่ยก็เริ่มคิดละ สิ่งนั้นน่าจะเป็นปัญหา เพราะมันเขาน่ะค่อนข้างเชี่ยวชาญกับที่แถวนี้ ก็ไม่น่าแปลกที่เราน่ะจะหาไม่เจอ แต่แล้วเอลเดอร์ก็ได้พูดออกมาว่า เขาน่ะกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ถ้ำแห่งคริสตัลนะเพอร์ซี่เนี่ยก็เลยงง หาถ้ำแห่งคริสตัลอย่างนั้นเหรอ ขอบคุณนะครับ นี่คือหมวกผมขอบคุณมาก เอลเดอร์เนี่ยก็เลยพูดตอบว่าข้ากะแล้วว่าต้องเป็นหมวกเจ้า เสียงดอนนี่ได้พูดตอบมาว่า ว่าแต่ว่าอะไรคือถ้ำแห่งคริสตัลอย่างนั้นเหรอครับ ส่วนเพอร์ซี่ในตอนนี้เนี่ยกำลังวุ่นวายอยู่ แอนเน่สวมให้ฉันหน่อยสิ คือว่าฉันต้องเก็บทรงผมปีกนกน่ะ และเอลเดอร์เนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่า ที่แห่งนั้นคือเขาวงกตซับซ้อนมาก เป็นลักษณะตั้งตามพื้นที่มันก็หมู่บ้านนี้นั่นแหละ ส่วนแอนเน่นะตอนนี้เนี่ยก็ได้ใส่หมวกให้เพอร์ซี่สำเร็จ อืมและเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้ซ่าต่อ งั้นพวกเราน่ะ ไปกันเลย ไปช่วยโดโชมอนเต้ แต่แล้วนาซีก็ได้พูดแทรกมา เออเพอร์ซี่ มันไปทางนู้นนะไม่ใช่ทางนั้น บอกเลยว่านะตอนนี้เพอร์ซี่คืออย่างเขิน และเสียงเอลเดอร์เนี่ยก็ได้พูดมา ชื่อนายคือเพอร์ซิวัลงั้นสินะ นายรู้เกี่ยวกับหมู่บ้านของปีศาจและทำไมนายยังปรารถนาช่วยพวกเขาอีกกันล่ะ เพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดกลับมา แน่นอนสิก็เพราะว่าโดโชมอนเต้เนี่ยคือเพื่อนฉัน และทุกคนเนี่ยก็ดีต่อฉัน ฉะนั้นแล้วน่ะทำไมตัวฉันน่ะถึงต้องไม่ช่วยด้วยกันล่ะ เอลเดอร์เนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่า ใช่แล้วพวกเขาเนี่ยคือสุภาพบุรุษ และเขาก็ยังมียางอายอีกด้วย เพราะงั้นพวกเขาเนี่ยจึงเลือกหนีออกจากการต่อสู้ แต่ถึงอย่างนั้นแล้วมันก็ยังเป็นการบูชายัญอยู่ดี พวกมนุษย์ที่มีความแค้นต่างพยายามในการตามล่าพวกเขา และอยากให้ทุกอย่างนั้นกลับสู่เส้นทางนองเลือด แต่เส้นทางนั้นเราไม่เคยต้องการ เมื่อเอลเดอร์พูดจบนะ ตอนนี้เหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าปีศาจเนี่ยก็มีส่วนที่เขารักสงบกับส่วนที่เขารักการต่อสู้ ส่วนนี้คือส่วนรักสงบ ดังนั้นแล้วปีศาจพวกนี้เนี่ยไม่ใช่พวกเลวร้ายแน่นอน เพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่า คุณคิดอย่างนั้นเหรอ พอผมนะไม่เคยทราบมาก่อนเลยนี่นา เอลเดอร์เนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่าไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนเหรอ เพอร์ซี่ก็ได้พูดต่อว่า ผมหมายถึงว่า เพราะว่าปู่ผมเนี่ยเลี้ยงผมมา และเขาเนี่ยก็ได้ถูกมนุษย์อย่างพ่อผมเนี่ยฆ่าตาย แต่นั่นกลับไม่ได้หมายความว่าผมน่ะต้องเกลียดมนุษย์ทุกคนนี่นา เพราะว่านั่นก็แค่พ่อของผมนะเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้หมายความว่าผมน่ะต้องยกทุกอย่างเป็นอย่างเดียวกัน เพราะว่าก็ยังคงมีคนที่ดีมากอยู่ เขาคนนั้นคือฮาวเซอร์ยังไงล่ะ พอถ้าเกิดคิดอย่างนี้แล้ว ก็จะมีคนดีแล้วคนไม่ดี เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าเผ่าพันธุ์ไหน พวกเราก็ต่างเป็นเพื่อนกันได้ และเอลเดอร์ก็ได้พูดกลับมาว่า ฉันเข้าใจความรู้สึกของนายแล้ว พอถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ ตัวฉันก็ไว้ใจนายเพอร์ซิวัลเพอร์ซิวัลเนี่ยก็ได้พูดกลับมาเลยว่า ไม่มีปัญหาหรอกน่าส่วนนะตอนนี้ลางโอซิแวนกับซินเนี่ยกำลังเถียงกันอยู่ คือว่าฉันเจ็บท้องน่ะ ฉันไม่ขอไปได้ปะซินเนี่ยก็ได้พูดกลับมาเลย เอออยู่นี่น่ะดีแล้วตัดมาที่เพอร์ซี่ต่อ เพอร์ซี่ก็ได้พูดออกมาว่า เพราะงั้นในตอนนี้พวกเราน่ะรีบไปกันเถอะ ไปที่ถ้ำแห่งคริสตัลกัน ไปช่วยโดโชมอนเต้ และก็นำคริสตัลกลับคืนมาจากอาร์ตเบกซินเนี่ยก็ได้พูดกับเอลเดอร์มาว่า ฉันหวังว่ามันน่ะจะเป็นเรื่องที่ง่ายนะ มันน่าจะดีกว่าถ้าเกิดให้เจ้าเด็กนั่นน่ะทำอะไรบ้าง และฉันน่ะเป็นคนเฝ้าดู เอลเดอร์เนี่ยก็ได้พูดกลับมา เป็นเด็กที่แปลกดี ซินเนี่ยก็ได้พูดต่อว่า เจ้าเด็กนั่นน่ะไม่รู้ภาษีภาษาหรอกนะ และเสียงเอลเดอร์ก็ได้พูดต่อว่า งั้นตอนนี้ก็สามารถเข้าใจได้แล้วว่า หนึ่งในตำนานสี่จตุรอาชานะคือเด็กคนนั้น เด็กในคำทำนายที่กระจายความหวังเพื่อทั้งโลกนี้ คือเขางั้นสินะ และในตอนนี้ทั้ง สาม คนเนี่ยก็ได้มาถึงถ้ำแห่งคริสตัล นาซีในตอนนี้เนี่ยคืออย่างเหนื่อย เหมือนมีคริสตัลจำนวนมากเป็นกำแพงเลยฮะ และซินเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าเจ้าคริสตัลพลังหน้าขยะแขยงนี่ ฉันกล้าพนันเลยว่า และเพอร์ซี่ก็ได้พูดแทรกมา พวกเราไปกันเถอะ ดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดจาตามน้ำไปกันเลย ซินเนี่ยกำลังพูดออกมาว่าอย่าไปผิดทางกันแล้วกันนะ เพราะไม่งั้นพวกนายนะมีหวัง แต่ก็เหมือนเดิมนะเพอร์ซี่วิ่งไปก่อนนะฮะไม่รอฟังอะไรเลย อย่างที่เอลเดอร์พูดเลยถ้ำนี้มันช่างลึกลับปริศนานักหนา งั้นก็ตามนั้นละกัน ฉันเดินแล้วพวกนายก็เดินตามฉันโอเค ขณะที่เพอร์ซี่กำลังเดินอยู่ปรากฏว่าตัวเขาเนี่ยเตี้ยจัดๆนะฮะหัวได้มีการชนป้องดอนนี่เนี่ยถึงกับพูดออกมาเลยว่า ถามจริงนี่นายนำเหรอ และนาซีเนี่ยก็ได้พูดมา นี่คือข้างในของถ้ำคริสตัลงั้นสินะ เพอร์ซี่ในตอนนี้เนี่ยกำลังตื่นตาตื่นใจ โอ้ทำไมถ้ำมันถึงแน่นหนาขนาดนี้ ส่วนดอนนี่เนี่ยกำลังตะโกน เฮ้ยออกมาสิวะ ฉันดอนนี่มาถึงแล้วโว้ย แอนเน่เนี่ยจึงได้บ่นไปว่านายจะตะโกนให้เขานะวิ่งหนีหรือไงกันฟะ ถ้าเกิดเป็นงั้นแล้วก็ดอนนี่ นายก็เดินนำไปเลยสิ ดอนนี่ในตอนนี้เนี่ยกำลังปอดแหก เออเกาขอโทษเกาไม่ตะโกนแล้ว และเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดแทรกมา แต่บางทีแล้วดอนนี่เนี่ยอาจทำถูกก็ได้นะ ฉันรู้สึกว่าเจ้าหมอนั่นน่ะมีจุดอ่อนอยู่นะอัศวินศักดิ์สิทธิ์น่ะ ขณะที่ฉันได้มีการต่อสู้กับเจ้าหมอนั่น ฉันว่าฉันพบอยู่ แอนเน่เนี่ยก็เลยพูดมา จะว่าไปแล้วฉันก็รู้สึกว่าเขาคนนั้นน่ะเหมือนกับเป็นอาหารสมัครเล่นมากกว่านะ เหมือนไม่ได้แข็งแกร่งขนาดเทียบเท่ากับไอรอนไซนาซีในตอนนี้เนี่ยก็เริ่มโชว์เทพทำไมฉันถึงได้กังวลเกี่ยวกับพลังเวทเขากันนะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่เคยเข้าโจมตีใส่เพอร์ซิวัลหรือว่าแอนเน่ด้วยการไล่พลังเวทเลย หรือว่าเขาจะไม่ได้มีเวทในการทำลายหรือเวทในการ enchant มีบางอย่างแปลกๆ แต่แล้ววินาทีนั้นเสียงของอาร์เบกก็ได้พูดออกมาว่า ฮ่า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 เจ้าทำให้ข้าตายได้ แต่ว่าข้าไม่ประสงค์กับการต่อสู้ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมข้านะถึงได้มีการใช้พลังเวทกับพวกเจ้านะตรงนี้แทนไงล่ะ แอนเน่ที่กำลังฟังเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่า นายพานอาร์ตนายอยู่ไหนนาซีเนี่ยก็ได้พูดแทรกมาคริสตันมีการซ้อนกันของเสียงทำให้เราไม่ทราบตำแหน่งอาร์ตเบกก็ได้พูดต่อว่าแต่ว่าอีกไม่นานพลังเวทข้าที่ได้มีการใช้ไปก่อนหน้านี้เนี่ยจะได้เห็นผลกันแล้วล่ะเพราะถ้าเกิดข้าไม่สามารถล่อพวกเจ้ามาที่เขาวงกตนี้ได้นะการกำจัดพวกเจ้านะมันจะไม่ง่ายอย่างนี้นะสิเพอร์ซี่เนี่ยก็เริ่มชักดาบนายน่ะลองอยู่ฉันดูสิฉันอาจจะทำให้นายแพ้เองส่วนดอนนี่เนี่ยคืออย่างปากดีถ้าเกิดนายเจ๋งแล้วก็ออกมาสิวะอย่าหลบหลังกำแพงอาร์ตเบกเนี่ยจึงได้พูดต่อว่าเด็กอย่างพวกแกนะบ้าน้ำลายดีชะมัดแต่ว่านะถึงเวลาแล้วเหรอมั้งที่พลังเวทนั้นต้องสำแดงฤทธิ์เพอร์ซี่เนี่ยก็ได้ตะโกนออกมาแน่จริงก็โชว์ตัวเองออกมาสิเอ๊ะทำไมหมวกหล่นนะมืดจังเลยใครปิดไฟอะมองไม่เห็นแอนเน่เนี่ยก็เลยพูดมาเพอร์ซี่นายทำอะไรของนายเนี่ยเพอร์ซี่ก็ได้พูดออกมาว่าก็หมวกมันใหญ่อะฉันก็เลยมองไม่เห็นนะและเสียงของนาซีก็ได้พูดมาแปลกจังแฮะใครปิดไฟอ่ะทำไมมันมืดดอนนี่เนี่ยก็เลยพูดแทรกมาเดี๋ยวสินาซีนายเล่นมุกซ้ำกับเพอร์ซี่เลยเหรอแต่แล้ววินาทีนั้นแอนเน่เนี่ยก็ได้กรี๊ดเดี๋ยวสิทุกคนคือว่าในตอนนี้เนี่ยทำไมพวกนายน่ะถึงโป๊อยู่กันล่ะและพวกนายโตหดลงไปหรือเปล่าล่ะทีนี้ดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าเดี๋ยวก่อนนะเพอร์ซี่ทำไมนายถึงดูแปลกๆกันล่ะและนาซีเนี่ยก็ได้พูดมาดอนนี่นายเองก็เหมือนตอนนี้ดอนนี่เนี่ยจะเริ่มเหงื่อตกแล้วนาซีนี่นายก็ด้วยอย่าบอกนะว่าและเสียงแอนเน่ก็ได้พูดมานี่นายล้อฉันเล่นใช่ไหมพวกเราทุกคนน่ะกลับกลายเป็นเด็กทารกอย่างนั้นเหรอและแล้วมังงะตอนที่สามสิบเจ็ดก็ได้จบลงไปโอ้โหตอนนี้นานหน่อยนะฮะสิบนาทีเลยตอนต่อไปนะฮะใบ้หน่อยก็แล้วกันนะว่ามังงะตอนต่อไปมีเจ็ดบาปโผล่มาแบบ official เลยนะฮะมั่นใจแน่ๆว่าเขาเนี่ยคือเจ็ดบาปถ้าใครอยากทราบก่อนว่าเป็นใครเนี่ยก็ดูที่หน้าแฟนเพจผมนะฮะแต่ถ้าใครอยากรอเนี่ยรอฟังทีเดียวเนี่ยคุณก็รอชมเนี่ยผมในวันอาทิตย์หน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ